ได้แผ่นทองแล้วนะโอเคจ้า จับไว้เบาๆนะครับใครได้แผ่นทองก็เอาไว้ใกล้ตัวเอาไว้ใกล้ตังถ้าใครขายของค้าขาย หยุดอากาศ แล้วก็อธิษฐานอธิษฐานไม่ต้องอาราธนาเลยหรอก นึกถึงความดีของเราเองเนี่ยที่เราเคยให้เขาไป จำไว้ก่อนว่า คนที่เคยให้เขาก่อนเท่านั้นถึงจะได้รับครับ คนที่ให้ได้ยาก กว่าจะให้ได้ก็ยากเนี่ย ก็จะได้ยาก คนที่ให้อะไรง่ายๆให้ไวๆก็จะได้ไวแค่นี้เอง เนี่ย action กับ reaction นะครับหรือผลแห่งกรรมนั่นแหละ นะครับ ก็ใครขายของก็เอาไว้ใกล้ตัวไว้ใกล้ตังแล้วก็นึกถึงความดีของเราของการให้แบบไหนที่มันประทับใจอ่ะ นึกเมื่อไหร่ก็นึกถึงแล้วรู้สึกดี บุญอะไรก็ได้ นึกปุ๊บรู้สึกดีปั๊บ เอาบุญนั่นแหละครับมาเป็นกำลังของเรามาเป็นตัวกล่าวอ้างว่าฉันเนี่ยเคยทำแบบนี้เคยให้แล้วก็ฉันก็รู้สึกดีแบบนี้มากๆเลยมาเป็นกำลัง แล้วก็อธิษฐานไปสิ เห็นไหมไม่ต้องอ้างอิงใครอ้างอิงตัวเอง เสร็จแล้วก็อะไรอ่ะอย่างพวกที่จะไปเลขไหนจะไปตรงไหนเนาะ เวลาใช้ก็อันเนี้ยหมอบอกเสมอว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์ ตัวคุณเป็นซอฟต์แวร์ก็คือตัวใจ ใจกับร่างเนี่ยเห็นไหมอันนี้เรามีร่างสองร่างร่างนี้คือร่างที่ถอดมาจากมันเป็นคนเป็นร่างคุณนั่นแหละ แต่มันไม่มีใจดังนั้นคุณต้องใช้ใจสัมผัส ถ้ามันมีรหัสว่างวดนี้เราจะมีโชคกับเลขในนี้ในเลขในแผ่นทองตัวเรา มันจะจับคู่เอง มันมีแล้ว81แล้วก็52แต่1กับ5มันอยู่ติดกันมันวุบขึ้นมาในใจเราเลย ทุกครั้งที่นึกคิดจะอะไรเกี่ยวกับแผ่นทองก็คือให้หยุดอากาศ นึกถึงหน้าตัวเอง แล้วพอโล่งก็ค่อยคิดสิ่งนั้นนี่คือวิธีการใช้คู่กันครับระหว่างตัวเรากับแผ่นทองนะครับสนใจก็ทักมาที่แอดมินนะครับแล้วก็ไปขอดูรีวิวได้นะครับ ไปต่อนะครับ